สวัสดีครับทุกท่าน ผมขอขอบคุณสำหรับการตอบรับที่ดี และการให้ความไว้วางใจในรถยนต์ Toyota มาโดยตลอด ซึ่งหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงก็คือ Yaris รถยนต์ Yaris ที่มียอดขายรวมในประเทศไทยกว่า 418,000 คัน นับตั้งแต่เปิดตัวในปี 2548 และยังคงมียอดขายอันดับหนึ่งในตลาด Eco Car Hatchback เมื่อปี 2565 ที่ผ่านมาอีกด้วย ในวันนี้ผมมีความยินดีที่จะแนะนำรถยนต์ Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาทั้งในด้านดีไซน์และฟังก์ชัน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้น และนี่คือรถยนต์ Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางเราภาคภูมิใจ และเพื่อให้ท่านได้รู้จักกับรถยนต์คันนี้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของข้อมูลการพัฒนา รวมทั้งจุดเด่นในทุกๆด้าน ผมขอส่งต่อให้กับคุณรัฐพล หัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาคของเราครับ
ขอบคุณครับคุณสุภกร Yaris เป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยม และมีกลุ่มลูกค้าจำนวนมากในประเทศไทยนะครับ สำหรับ Yaris ใหม่คันนี้เรารักษาจุดแข็งของ Compact Hatchback ไว้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความประหยัดน้ำมัน ความนุ่มนวล คล่องแคล่วในการขับขี่ ห้องโดยสารที่นั่งสบาย เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย และครั้งนี้เรายังได้เสริมจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ตอบรับ Active Lifestyle ของคนรุ่นใหม่ครับ ผมขอกล่าวถึง 3 ส่วนหลักนะครับในการพัฒนา Yaris ใหม่ ดังนี้ครับ 1. ทีมการออกแบบ Define Energetic 2. ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย และ 3. ความคุ้มค่าครับ ส่วนแรกนะครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก ทีมการออกแบบ Define Energetic ที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียวน่าขับขี่ เราได้นำ Hammerhead Design ที่เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดของ Toyota มาใช้ในรุ่นนี้ครับ เสริมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แนวคมเข้ม ผสานกับ Daytime Running Light พร้อมดีไซน์ Secondary Illumination ที่ทำให้รถรู้สึกพุ่งทะยานไปข้างหน้าครับ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่แบบ Diffuser Style สำหรับสีภายนอก เราขอแนะนำสีใหม่ Cement Grey Metallic ช่วยสะท้อนตัวตนคนรุ่นใหม่ เรียบแต่ดูโมเดิร์น และเรายังมีสีใหม่อื่นๆอีก เช่นสีส้ม Spicy Scarlet ที่โดดเด่น แล้วเรายังมีสี two-tone ให้ท่านเลือกช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้กับรถได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของดีไซน์ภายใน เราเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ และเรายังมีโทนสีหลากหลายนะครับ อย่างในรถ Yaris รุ่นพรีเมียมคันนี้ เบาะนั่งจะเป็นโทนสี Orchid Brown ซึ่งดีไซเนอร์ของเราเลือกใช้โทนสีดำสลับกับสีน้ำตาล และเลือกใช้ Accent Ribbon สีน้ำตาลอ่อน ให้ความรู้สึกเรียบหรูน่าค้นหาครับ ส่วนที่ 2 นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เรามี Toyota Safety Sense Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert และกล้องที่มองได้รอบคันครับ นอกจากนั้นเรายังเพิ่มขนาดหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้ว เพิ่มช่องต่ออุปกรณ์แบบ USB Type C เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วยครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เราเน้นมากๆคือความคุ้มค่า เราได้เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐาน ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นได้แก่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ล้ออลลอย 15 นิ้ว เสาอากาศแบบครีบฉลาม ช่องต่ออุปกรณ์แบบ USB Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แตร trumpet horn และหน้าจอแบบสัมผัสครับ ผมมั่นใจนะครับว่าดีไซน์ ฟังก์ชัน และความคุ้มค่าของยาริสใหม่นี้ จะสามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานของท่านได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลทางด้านผลิตภัณฑ์จากคุณรัฐพลหัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาคของเรา อีกส่วนสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้ยาริสใหม่ ตอบสนองทุกความต้องการของทุกกลุ่มลูกค้าได้อย่างครอบคลุม นั่นก็คือกลยุทธ์การขายและการตลาด ซึ่งวันนี้รักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณณัฐธรจะมาเล่าให้เราฟังกันครับ
สวัสดีครับ ยาริสจะกลับมาสร้างกระแสและยกระดับมาตรฐานใหม่